ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ต่างฝ่ายต่างก็เตรียมความพร้อมรบ ซึ่งพร้อมจะเปิดฉากใส่กันได้ทุกเมื่อค่ะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่ารอบสองนี้น่าจะจัดหนักเพื่อยุติปัญหาไม่ให้ยืดเยื้ออย่างเช่นที่ผ่านมานะคะ โดยด้านของชายแดนกัมพูชาเองก็มีการระดมกำลังพลเข้าพื้นที่ชายแดนแบบตลอดทั้งวันทั้งคืนค่ะ รวมไปถึงอาวุธหนักด้วยที่วิ่งเข้าชายแดนตลอดทั้งวันเหมือนกัน สัญญาณแบบนี้นะคะ ก็ดูจะชัดเจนค่ะว่าเขมรนั้นพร้อมปะทะแน่นอน ล่าสุดนะคะทางด้านของ Army Military Force ค่ะ ก็โพสต์คลิปนะคะที่หลุดมาจากฝั่งของทหารกัมพูชา ซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าทหารเขมรเนี่ยกำลังติดตั้งชนวนที่หัวจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ค่ะ พร้อมทั้งระบุบอกว่า พร้อมเปิดศึกทุกนาที วันนี้ บี เอช คิว มาคุมเอง
បើចឹងសាកឡងមើលទៅកងទ័ពរបស់ខ្ញុំតិចប៉ុន្តែសុទ្ធតែជាកងទ័ពឆ្នើមទោះជាកម្លាំងរបស់លោកច្រើនក៏ត្រូវតែចាញ់ដែរ
មិនក៏ឯងហ៊ានក្អេកក្អាស់
แล้วล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด ค่ะ ทางด้านของคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กนะคะ ผู้สื่อข่าวสายทหารก็ให้สัมภาษณ์ในรายการสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ แล้วในช่วงบางตอนนะคะ พี่เล็กเนี่ยก็ได้เปิดเผยข้อมูลเบื้องลับของนายทหารระดับสูงที่น่าสนใจนะคะ มีรายละเอียดบอกว่า โดยหลักการทุกเหล่าทัพประกาศไปแล้วผ่านหน้า เฟซบุ๊ก ของแต่ละเหล่าทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าพร้อมรบแล้ว ถ้ามีการสู้รบครั้งต่อไปก็ต้องวัดใจเขมร ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณบินเข้ามาในเขตเมือง เข้ามาทิ้งระเบิดสนามบิน หรือมาบินป่วนเครื่องบิน เพื่อไม่ให้เครื่องบิน เอฟ สิบหก ขึ้นได้ หรือแม้แต่บินเข้ามาหย่อนระเบิดอะไรในชุมชนประเทศไทยเรา ทหารเขาประกาศไว้เลยนะ ว่าเขาจะหย่อนลงถึงพนมเปญเลย ทิ้งไข่กลางพนมเปญเลยพี่เล็กกล่าวในรายการค่ะ และที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ ก็คือความเคลื่อนไหวของอดีตทหารพรานค่ะ นายกรกฎเกตแก้วที่ออกมาเปิดเผยความลับของพลตรีเนี้ยวงด้วย กองพล สี่ศูนย์สอง นะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยถอดใจแล้วค่ะ ไม่อยากจะสู้กับประเทศไทยแล้ว แต่ว่าฮุนเซนเขาไม่ยอมก็เลยขัดไม่ได้ เขาบอกว่าก่อนจะบุกยึดเนิน สามห้าศูนย์ และปราสาทตาควาย เพื่อลดการสูญเสียกำลังรบของเราก็ต้องให้เครื่องบินเนี่ยไปโปรยระเบิดคลัสเตอร์บอมลงในพื้นที่ทั้งสองแห่งแบบปูพรม ระเบิดที่เขมรดักไว้ก็จะถูกทำลายไปจนหมด เขมรในพื้นที่นั้นก็จะถูกทำลายไปด้วย แล้ววิธีนี้ก็ลดการสูญเสียกำลังรบของทางฝั่งไทยเราได้ และก็จะสามารถเข้ายึดเนิน สามห้าศูนย์ แล้วก็ปราสาทได้อย่างสะดวกขึ้น เราอาจจะไม่ต้องใช้ เอฟ สิบหก มาทิ้งระเบิดก็ได้ ระเบิดคลัสเตอร์บอมยังสามารถยิงจากปืนใหญ่ได้ด้วย ที่ตั้งทหารเขมรในฝั่งกัมพูชาเราควรโปรยคลัสเตอร์บอมให้เขมรกิน แค่นี้สมุนของฮุนเซนก็ได้ไปเกิดใหม่แล้ว รบจริงชนะไม่ยาก ระเบิดคลัสเตอร์บอมยิงหรือทิ้งไปแค่หนึ่งลูกก็จะแตกออกมา ระเบิดนับ หนึ่งพัน ลูก อันหนึ่ง อาวุธและเทคโนโลยีทางทหารของไทยนั้นทันสมัยกว่าเขมรมาก ถ้าเรารบจริงๆ ไม่ยาก แถมอีกนิดผมมีข่าวด่วนที่สายลับในกัมพูชาแจ้งมาว่าพลตรีเหนียววงกองพล สี่ศูนย์สอง ถอดใจแล้ว เขาไม่อยากจะรบกับไทย ขอเกษียณ คงจะกลัวตายเพราะว่าสู้รบกับไทยไม่ได้ แต่ฮุนเซนไม่ให้ออก ฮุนเซนให้เขาอยู่ต่อไปอีกสองปี